ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิก ช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจน ก็จะมาพูดถึงนะครับวิธีตรวจเช็คแบตเตอรี่มือถือของเรานะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยากจะตรวจเช็คนะครับแบตเตอรี่มือถือของเราด้วยตัวเองนะครับว่าแบตของเรามันดีอยู่หรือเปล่าหรือว่ามันเสื่อมหรือยังนะครับบางคนนะครับระบบการเสื่อมของแบตเตอรี่นะครับ อาจจะไม่เหมือนกันนะครับบางคนจะไม่บวมนะครับแต่แบตเตอรี่เสื่อมนะครับ แบตเตอรี่เสื่อมนะครับแบตไม่บวม นะครับ เราก็ไม่อาจจะรู้ได้นะครับว่าแบตเสื่อมหรือยังนะครับแต่ถ้าบางคนแบตบวมก็เออก็รู้นะครับว่ามันจะดันจอขึ้นมานะครับบางคนดันจอขึ้นมานะครับอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับบางคนก็อาจจะ อยู่ดีๆเครื่องดับไปเลยนะครับก็อาจจะเป็นที่แบตเตอรี่ด้วยเช่นกันนะครับแต่ทางคลิปนี้นะครับนายชจนก็มีแอปพลิเคชันมาแนะนำนะครับวิธีดูว่าแบตเสื่อมหรือยังนั่นเองนะครับเพื่อนๆหยิบมือถือของเพื่อนๆขึ้นมานะครับอันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆเข้าไปที่ Google Play Store นะครับกดเข้าไปที่ Google Play Store นะครับแล้วเพื่อนๆพิมพ์คำว่านะครับ ซี พี ยู Z นะครับ ซี พี ยู Z นะครับพิมพ์ไปเลยครับ ซี พี ยู อ่า แล้วก็ Z เห็นไหมครับมันจะมี ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ซี พี ยู Z อ่า กดเข้าไปเลยครับที่ ซี พี ยู Z นะครับแล้วมันจะขึ้นแอปพลิเคชันแบบนี้นะ เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับนายช่างจนได้ติดตั้งไปแล้วนะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับให้กด ตรงนี้นะครับที่คำว่าเปิดนี้นะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งมันจะขึ้นคำว่าติดตั้งนะครับให้กดติดตั้งนะครับพอติดตั้งเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นคำว่าเปิดแบบของนายช่างจนนี้นะครับอ่ะ พอเสร็จแล้วนะครับขึ้นคำว่าเปิดเสร็จแล้วเพื่อนๆกดที่คำว่าเปิดเลยครับ กดเปิดครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็จะเจอหน้านี้นะครับ มันจะขึ้นหน้า on ของ ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู ของนายช่างจนมีอยู่ประมาณแปดคอตอนนี้นะครับอ่า หน้านี้เราขอพักไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆมาดูที่ มุมตรงนี้นะครับมันจะมี หลายหมวดหมู่นะครับอ่ะแต่นายช่างจนให้มาดูที่หมวดหมู่นี่นะครับแบตเตอรี่นะครับเพื่อนๆกดเข้าไปที่หมวดหมู่ แบตเตอรี่ได้เลยนะครับอ่า พอมาถึงหมวดหมู่แบตเตอรี่นะครับขึ้นมาแบบนี้นะครับเรามาเลือกที่หมวดหมู่แบตเตอรี่นะครับ มันจะขึ้นหน้านี้มานะครับ เราจะดูได้อย่างไรนะครับ แถวแรกนะครับแบตเตอรี่นะครับของนายช่างจนเป็นกู๊ดนะครับกู๊ดก็ถือว่า ดีนะครับถ้ามันเป็น low นะครับ เป็น low ก็แสดงว่าเริ่มไม่ดีแล้วนะครับ บางคนก็อาจจะเป็นตัวหนังสือสีแดงๆนะครับ ก็แสดงว่าแบตเตอรี่ของคุณไม่ดีแล้วนั่นเองนะครับอ่ะเพื่อนๆดูที่แถวแรกนะครับ ว่ามันเป็นกู๊ดหรือมันเป็น อะไรนะครับ เพื่อนๆมีแบบไหนนะครับ โหลดแอปมาแล้วเปิดมาหน้านี้แล้วเป็นกู๊ดเป็นอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ ด้านล่างได้เลยนะครับอ่า ต่อไปนะครับก็เป็น เปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้มี สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ แบตเตอรี่เป็น กี่มิลลิแอมนะครับ กี่มิลลิแอมนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถดูได้ว่าแบตเตอรี่ของเรากี่มิลลิแอมนั่นเองนะครับ แบตเตอรี่ของนายช่างจนมีอยู่ สี่พัน มิลลิแอมนั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยให้เราเช็คแบตเตอรี่ของเราได้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยแบบไหนนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้ มือถือนะครับ การเช็คแบตเตอรี่ด้วยตัวเองนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็ขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ